สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับไม่ได้มาแนะนำเกี่ยวกับนาข้าวนะครับจะมาเตือนภัยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและญาติพี่น้องทุกคนที่เข้ามาชม ในคลิปลุงตี๋นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังมาแรงอีกอย่างแล้วนะครับคือมิจฉาชีพที่ล้อเลียนเสียงเรานะครับทำเสียงเหมือนเรานะครับเที่ยวโทรไปหาญาติพี่น้องหรือลูกหลานเรานะครับหรือคนทางบ้านเราที่เรารู้จักสนิทหรือคนเพื่อนๆเรานะครับอาจจะขอยืมเงินบ้างอะไรบ้างหลอกล่อให้ยืมเงินโอนเงินว่าเรากำลังมีปัญหาเดือดร้อนต้องรีบต้องการใช้เงินเท่านั้นเท่านี้ให้โอนมาให้หน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้ให้อีกสองชั่วโมงใช้ให้อะไรประมาณนี้นะครับ อย่าหลงเชื่อนะครับหรือบางราย มาขอเบอร์โทรศัพท์โดยเฉพาะคนที่ค้าขายนะครับเพราะว่ามีการพูดคุยกัน อาจจะได้โดนบันทึกเสียงไว้มิจฉาชีพบันทึกเสียงไว้นะครับแล้วก็เอา มาขอเบอร์โทรเรา ก็จะมาแฮ็กข้อมูลใน Facebook เราบ้างใน ไลน์ เราบ้างหรือนะอาจจะแอปโอนเงินของเราบ้างนะครับก็จะทำให้เราเสียหายนะครับเอาเฟซของเราไปได้ก็เที่ยวเอาเฟซของเราไปทักหาคนนู้นคนนี้ ขอยืมเงินบ้างทำอะไรบ้างนะครับทำให้เราเกิดความเสียหายนะครับ อันนี้ก็วิธีแก้นะครับก็พยายามอย่าหลงเชื่อนะครับ อย่าเพิ่งหลงเชื่อนะครับว่าคนนั้นเป็นคนจริงนะครับเป็นคนที่รู้จักเราจริงนะครับ พยายามพูดคุยถามหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับบุคคลคนที่คนนั้นนะครับว่าเขาตอบถูกไหมถ้าตอบ เขาตอบไม่ถูกข้อมูลไม่ค่อยตรงที่เราถามนะครับแสดงว่าคนนั้น ไม่ใช่ คนคนนั้นจริงแน่นอนนะครับหรือยาเรายังไม่เชื่อนะครับเราก็ลองโทรกลับไปหานะครับเบอร์ที่เรามีอยู่หรือในแชทที่เขาแชทมา เราก็ทักคุยเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่มีเบอร์โทรเราก็อย่าโอนให้นะครับเพราะเราไม่รู้ไม่ได้รู้จักเราอาจจะรู้จักกันแค่พูดคุยกันหรืออาจจะค้าขายด้วยกันเคยสั่งของด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ เตือนให้พี่น้องเกษตรกรนะครับระวังกันโดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่ที่ใช้โทรศัพท์ที่โอนเงินได้นะครับเกิดว่าลูกหลานโทรมาแม่ลุงแม่ครับลุงครับป้าครับโทรโอนเงินให้หนูหน่อยหนูมีความเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ญาติผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตระหนักนะครับลูกหลานมาก็คือฟาร์มที่ว่าเป็นญาตินะครับญาติผู้ใหญ่นะคือมีลูกหลานเดือดร้อนมาก็ต้องช่วยเหลือประมาณนี้นะครับอาจจะหลงกล บุคคลคนนั้นได้นะครับอันนี้ก็มาเตือนภัยกันไว้นะครับ วิธีการนะครับตอนนี้ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยล้อเลียนเสียงเนี่ยคือเทคโนโลยีสมัยเนี้ยคือเลียนเสียงได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็เตือนกันไว้นิดนึงถ้าใครโทรมาทำแบบนี้นะครับพยายาม ตั้งสติแล้วก็โทร หาหรือไม่ก็พูดคุยกันจนฝ่าเราจะมั่นใจแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่เชื่อว่ามันนั่นเราไม่ต้องโอนให้ครับแล้วก็ไม่ต้องให้ข้อมูลแม้แต่เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเนี่ยถ้าเราตั้ง Facebook Facebook เกี่ยวกับเบอร์โทรไว้เขาก็จะแฮกข้อมูลเราไปก็เอา Facebook เราไปใช้ เราก็จะเดือดร้อนเกิดเขาเอาไปยืมเงินคนได้คนคนอื่นเชื่อมาเราเดือดร้อนนะครับอาจจะต้องดำเนินคดีกันหรือ เกิดความเสียหายขึ้นมานะครับอันนี้ก็มาเตือนภัยไว้นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับหรือญาติญาติพี่น้องทุกคนหรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยแชร์ไปให้พี่น้องญาติพี่น้องของเราเพื่อนๆของเรานะครับที่อยู่ใกล้ๆหรือที่เรารู้จักนะครับจะได้ป้องกันภัยกันไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสาระดีๆจากลุงตี๋ตะวันแดงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ